สวัสดีครับผมทีเกมเมอร์วันนี้มาอยู่ในเกม Resident Evil เจ็ด นะฮะ เราจะมาเล่น mod ดี แอล ซี กัน อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็รู้สึกเตรียมพร้อมที่จะ เล่นให้สมบูรณ์แล้ว <laughs> หลังจากที่ทุลักทุเลมานานผมพอจะเข้าใจว่า ผมลืมอะไรบางอย่างไปนะฮะ ก็คือ เราเกือบจะจบสมบูรณ์แล้วแต่ว่าเราพลาดเองเพราะว่า เราไม่ได้กล่องสีแดงเพราะ
The prettiest my little girl has given me!
ผม เปลี่ยนทางที่จะเข้าไปได้ละอ่าเราเลยต้องมาเล่นเกมกันอีกครั้งหนึ่งใน โหมด ดี แอล ซี ลูกสาวนะฮะ วิดีโอที่ถูกแบน นะฮะ ว่าเราจบกันทุกม้วนแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝันร้ายห้องนอน ยี่สิบเอ็ด ฮะแต่ม้วนนี้จะต้องเป็นม้วนที่จบอย่างแน่นอน ไป เรามาเริ่มเล่นกันเลย ต้องเอาแบบฉบับสมบูรณ์ให้ได้ครับผม เพราะม้วนที่แล้วเป็น ทฤษฎีปีกผีเสื้อนะฮะ จบแบบไม่สวย รอบนี้ต้องจบให้สวยอย่างแน่นอน รอบนี้ก็จะละเอียดเหมือนเดิมนะฮะ ก็ จะสำรวจทุกสิ่งก่อน เพราะว่ามันวิดีโอมันค่อนข้างสั้นนะฮะ เราก็จะทำให้มันยาวขึ้น โดยการสำรวจให้มากขึ้นกว่าเดิม แต่ผมต้องสงสัยอยู่ว่า ไอ้ขวดปากฉลามนะเอาไว้ทำอะไรนะ แต่ว่า ถ้าเกิดหยิบได้ก็จะหยิบนะฮะ อ่ะ เล่นเป็นชั่วโมงเลยเพราะความไม่รู้นะ อันนั้นเล่นจบไปสองรอบก็ bad ending ไปสองรอบอ่า
In today's top news, record-breaking rainfall from this week's hurricane looking to come to a Closed tomorrow morning as the storm moves on. Out in the Gulf, reports of a missing ship have rescue crews combing the coast. We'll have the details on that search shortly. But first, record rain over the past few days has left many residents in some of the parishes knee-deep in floodwaters. On radar, we can see the system moving along to the northeast, losing strength as it goes. And by tomorrow morning, we should be home free and out of the rain here in
Any news on the damage from the storm?
They haven't said.
Marguerite, open up. Found another one.
I'm coming. Oh. Oh, she's so young.
Yeah, how's our other guest?
Sleeping, poor thing.
Well, I say let him. He'll be okay here for a few days, leastwise till we can get him into town.
Zoe, go get some fresh clothes from the laundry room, okay? Oh, looks like there's some sort of oil spill or something.
Yeah, yes. Mm.
Let's get this poor girl some fresh clothes and into a warm bed. We'll put her in Lucas's old room.
Mm.
Oh, come on. Can't you put her somewhere else?
Oh, Lucas, you just hush. You've long outgrown that room. Always wanted to run a bed and breakfast.
Got your big break, didn't you? Get her to bed. I'll put some soup on. Ugh. Good night for soup, don't you think? Excuse me, Lucas. There's a change of clothes in the laundry room, dear.
รายการช้อปปิ้ง ไข่สี่ เบคอนสอง นมสาม ผงซักฟอก แจ็ค น้ำยาเช็ดกระจก กางเกงในใหม่ ลูคัส เครื่องกลั่น
Go on, take that girl some clean clothes.
แฟลช ดิสก์ โซอี้ ครีมโกนขน <laughs>
Zoe, she can't be in those dirty clothes all night.
ต้องทำ ซ่อมหน้าต่างชั้นบน ตอกไม้อัด โทรเรียกช่างกระจกทีหลัง ของขวัญวันเกิดลูคัส อุปกรณ์ไฟฟ้า ถามเรื่อง ถามโซอี้เรื่องนี้ อ่า เราต้องสำรวจก่อน สิ่งที่ต้องสำรวจ เสื้อผ้าใหม่ มันมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย รู้สึกจะมีอยู่ตรงไหนสักแห่งจำไม่ได้ละ อ๋อนี่ เรารู้รหัสผ่าน เราก็เลยต้อง มาเอาของ
Jack took her up to Lucas's old room.
โอเค ออกไปที่ห้องเก่า เราจะอีกด้าน อ่า โอเค เรียบร้อยละ ครบรอบแต่งงาน ยี่สิบห้า ปีของแจ็คและมาร์กาเร็ต หน้าตาเป็นอย่างนี้ ตาปีศาจนี่โอ้โห น่ากลัวชิบหายเลย ลูคัส กุมภาพันธ์ สองพันสิบสาม รหัสผ่านเรายังจำได้นะฮะ รหัสผ่านมือถือ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า มันล็อกจากอีกด้านหนึ่ง ล็อกจากอีกด้านหนึ่ง ข้างล่างไม่มีอะไรจำได้ว่ามีเชือกนะฮะ เรายังเอาอะไรไม่ได้ตอนนี้ เราต้องมาเอาเสื้อผ้าให้กับไอ้ เจ้าเด็กตัวปัญหาก่อน ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นนะ เรารู้รหัสผ่าน เรามาเอาของ ที่ลูคัสซ่อนเอาไว้นะฮะ นี่ไง ตอนนี้ไม่น่ามีอะไร จบไม่สวยเลย <laughs> รอบนี้เราเตรียมตัวมาดี อ่า โอเค ไอ้นี้เปิดประตูทิ้งไว้ได้เปล่า โอเค อ๋อ มันมีของให้สำรวจอยู่อะ แล้วก็ เตรียมพร้อมไว้ก่อน อ๋อ มีอะไรอ่ะ เนี่ย มันยังไม่มีอะไรนะฮะถ้าใครนอนห้องนี้วะเนี่ย ที่นอนมันเก่ามากเลย เหมือนไม่เคยนอน มันไม่ได้ทิ้งเอาไว้แล้วอ่ะ อ่านี่ไง ใช้เกี่ยวอะไรกับบางอย่างได้ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย โอเค อันนี้ ตะปูรูหลวมน่ะ รู้เรื่องละ เดี๋ยวเตรียมพร้อม ทางเข้าออก โอเค อันนี้ประตูนี้ปิดอยู่ โอเค รู้เรื่อง
Honey, please get her cleaned up and into some dry clothes. I need to check on the boathouse. It's half underwater last I looked.
Yes, Daddy.
ใส่ก่อนเลย เรายังไม่ต้องสนใจมัน เพราะมันทำให้เราครอบครัวเดือดร้อน เราจะไปดูเรื่องราวที่โลคัส ทำอะไรไว้นะ เราจะได้ดูเรื่องราวที่แท้จริง อ่า นี่ไง โซอี้ บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับแล็ปท็อปของฉัน ไอ้โง่ โถ เธอแค่อิจฉาแฮกเกอร์ของฉัน ใช้รหัสผ่านเดียวกันกับโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ ก็ต้องเจอแบบนี้แหละยายโง่ บ่นอะไรครับ เจอรหัสแล้ว หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า อ่า รู้ความลับกันละ รายการสมควรตาย ฉบับเดือนตุลาคม สองพันสิบสี่ หนึ่งตุลาคมตะแก่ตบหน้าฉัน เพราะฉันเช็คมือถือระหว่างมื้อเย็น ไปตายซะ สามตุลาคม พูดอะไรเกี่ยวกับฝีมือทำอาหารของแม่ โดยไม่โดนด่าไม่ได้เลย ไปตายซะ ห้าตุลาคม ฉันแค่ดูโซอี้ตอนที่เธอเล่นอยู่ค่ะ แล้วเธอก็หาว่าฉันวิตฐาน ไปตายซะ หกตุลาคม ตาแก่เมาแล้วก็เริ่มปาข้าวของ ใส่ฉันในกล่องสีแดงออกนอกระเบียง ไปตายซะ ข้าวของของฉันในกล่องสีแดง อ๋อ นี่ไง ส่วนสำคัญของเรื่องที่เราจะต้องผ่านให้ได้นะฮะ เล่นวนไปเป็นชั่วโมงไม่รู้เรื่องเลย อันนี้เราจะมาดูให้ทั่วๆ ไม่มีอะไรตกหล่นนะฮะ เพราะถือว่าเราทำให้สมบูรณ์ที่สุด ไป รอบนี้ โอเค โอเคกว่าที่เคย เอาผ้ามาให้มัน
All right, little girl, let's get you cleaned up.
They're mine now.
What?
เมื่อตเต๋ออย่างนี้ โอ้วีน
Daddy? Is the power out? Was there a lightning strike? What was that? Lucas? What happened? Are you okay?
All around the ends, on the ground,
What the hell's going on?
I know. Mama, is that you? Zoe, come look. Come see her gift. Look at all the pretties my little girl has given me! Kiss me, lover!
What the hell? Get to the garage! Get some rope! Go now!
Oh, get out of my way, Jack! The girl's our family now, and we're hers!
Off you, woman! Get... Ah! Now don't you make me do something I'll regret.
Mama? What the hell's going on? I'm on my way, Daddy. Daddy? Stop it!
Don't you worry. It's a whole lot worse than it looks. Cleanliness is next to godliness, and your mother's pretty fucking close to meeting him right now.
ตอนนี้เป็นทั้ง พ่อทั้ง แม่ทีนี้
She wants me to do this. I have to show her how devoted I am. She wants us all to show her our love.
โอ้ สยองมากเลย
Daddy!
Well, you don't want to disappoint her now, do you? We can't do that.
What are you talking about?
Your new sister, Eve.
When I ask for rope, I expect to get rope. I'm gonna just gonna have to teach you a lesson.
Daddy! What's gotten into you?
While you're under my roof, you'll do as I say.
รอบนี้กูไม่พลาดเว้ย
I gotta find a way out.
Zoe, open this door.
Open the door.
Get away!
Get away.
Uh, you can't keep me out.
Stop it!
เนี่ยไงเรื่องของเรื่องเราพลาด พลาดโคตรพลาดเลย ไม่คิดว่าจะผ่านไปได้ เห็นกล่องสีแดงอยู่รอบที่แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเนี่ยไม่ได้มาตรงไง แม่งบ้าใช่ไหมกล่องสีแดงเราเห็นแล้ว แต่เราก็ มันรอดได้ป่าไม่แน่ใจไง ตอนนี้ชัวร์แล้วนี่ โอ้โห รูปหลุนหัวสุนัข ได้ละ โอเค เออนะ โอเค คราวนี้ได้ชัวร์เว้ย พลาดแค่จุดเดียวเองแม่ง เสียเรื่องเลย เสียเส้น
You are gonna be
<laughs> โอ้ เสีย วิ่งน่ากลัวมากเลย ตรงนี้ใช้เวลาโคตรนานเลย
Family comes first is what I say. Huh? Zoe.
No. No.
เฮ้ย สยอง
I'm so sorry. I, I, I don't know what's wrong with me.
Mama.
Stay away. Don't touch her.
<laughs> มันเป็นกลลวงแล้วเนี่ยที่ไม่ได้กุญแจนะ
Don't hurt my family.
I don't understand, Mama.
ไอเราก็โง่
What's going on?
ไง
Here, take it. Take it. Go. Go.
นี่ไง มันเป็นกล ลวง
Don't worry, Mama. I'll go get help.
เราต้องมาทางนี้ ไม่หลอกเรา ไม่โคตรแสบ เนี่ย ความจริงเราต้องมาทางนี้ โคตรเซ็งเลย
This can't be real.
จุดไฟแช็กท่ามกลางสายฝน สุดยอดมาก <laughs> นี่ควรจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ นี่ไง ถึงครอบครัวเบเกอร์ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉัน แต่ได้โปรดลืมเรื่องของฉันไปหมดนะคะ ฉันได้รับมอบหมายให้ขนสินค้าสำคัญบนเรือลำนั้นการมาเกี่ยวข้องกับฉันกับสินค้า มีแต่จะสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของคุณค่ะ ปัญหาใหญ่เสียด้วย โปรดอย่าติดต่อตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ แค่ทำเป็นว่าเราไม่เคยพบกันก็พอค่ะ และในเมื่อคุณช่วยฉัน ฉันขอตอบแทนด้วยคำแนะนำนี้ค่ะ หากคุณเห็นเด็กผู้หญิงอยู่แถวเรือที่ดูอายุประมาณสิบปี อย่าเข้าใกล้เธอเด็ดขาด หากเธอคุยกับคุณ ขอให้คุณรีบหนีให้ไวที่สุด แต่พยายามอย่าทำให้เธอโกรธนะคะ หากคุณรู้สึกป่วยขึ้นมา ฉันเกรงว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดอาจเกิดขึ้นแล้ว มันคือชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย และไม่สามารถรักษาที่โรงพยาบาล ฉันเสียใจจริงๆค่ะ แต่คุณยังมีวิธีหยุดเรื่องนี้นะคะ นั่นคือเซรุ่ม ถ้าคุณฉีด หยุดอะอาเวละ เขียนต่อไม่จบ ข้อความที่เหลืออ่านยาก โอ้โห ใช่เลย นั่นไง หลอนชะมัด นี่คือ ดีซีรีส์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ที่ โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้ มัด มัดได้ลวดนะฮะ สยองมากเลย พี่คะ
Sister.
เรียบร้อยนะวะ เยอะ เนี่ยมันต้องจบแบบนี้นะฮะ ความจริง แล้วก็ achievement ก็จะล็อก
I think I fell asleep.
Well, well, now look who has decided to join us.
Wake up and smell the shitty coffee, Zoe.
Lucas.
You okay, dear? Was a lot of excitement from that storm last night.
I'm fine. I, I had the weirdest dream last night. There was this little girl.
Well, now, after breakfast, uh, Lucas and I are gonna have a look around and see if the storm did any damage. You two should have a look around the house yourself.
That's a good idea, Jack. You remember the last hurricane. We thought we were lucky, and the next time it rained, there was a mess for sure.
เด็กเวน
Hello, sister.
เฮีย มึงทำให้กูเล่นไม่จบไปชั่วโมงเลยเวน แค่นิดเดียว นี่ฮะ คือเรื่องราวที่แท้จริงอ่ะ ตอนนี้ชีวิตธรรมดาธรรมดาของโซอี้กลายเป็นเอ่อ กลายเป็นการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด เธอต้องใช้เวลาแต่ละวัน ไปกับการหนีให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของครอบครัวคลั่งของเธอ และค้นหาเซรุ่มที่มีอาพูดถึงในจดหมาย ทุกค่ำคืนทั้งครอบครัวต่างสนุกกับการเข่นฆ่าและร่างกายของเอเวลินก็เสื่อมสภาพไปเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป ในที่สุดโซอี้ก็ได้พบกับอีธาน ซึ่งเป็นความหวังเดียวที่เธอจะได้พบกับเซรุ่ม แต่กว่าจะถึงวันนั้นก็ยังอีกนาน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสยอง ขวัญ ประมาณว่าเราได้รู้จักแล้วก็อย่างที่เห็นนะ โซอี้ก็ผอมฮะ สัญชาตญาณเดียวเอาชีวิตรอดโอเคเราก็ได้จบลงไปแล้วนะฮะ สำหรับ ดี แอล ซี ลูกสาวนะฮะม้วนสุดท้าย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ